ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ Channel วิเคราะห์บอล คิวทองมามองบอล โดยมีผมอาจารย์ Kendo เคนโดโคตี้ จอดเถอะกูจะลง เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ ผมฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ สำหรับเมื่อวานห้อง วี ไอ พี และหน้าใหม่นะครับ เมื่อวานนี้อาจารย์ Kendo ให้กินเต็มอีกแล้วนะครับ หน้าใหม่อาจารย์ Kendo ให้เชลซีนะครับ เชลซีชนะไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง กินเต็มครับ ส่วนห้อง วี ไอ พี อาจารย์ Kendo ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แมนยูบุกไปชนะ สาม ประตูต่อหนึ่ง กินเต็มเช่นเดียวกันครับ ยินดีกับทุกๆท่านด้วยนะครับ รวยๆเฮงๆกันครับ ส่วนคิวทองมามองบอลในวันนี้ อาจารย์ Kendo จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก คู่ระหว่างอาร์เซนอลทีมอันดับ สิบ ของตาราง พบกับแอสตันวิลล่าทีมอันดับ เก้า ของตาราง อาร์เซนอลแข่งมาแล้ว เจ็ด นัดนะครับ ห้า นัดหลังสุดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ส่วนแอสตันวิลล่า ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะ สอง แพ้ สาม ตอนนี้มี สิบสอง คะแนนเท่ากันครับ แต่วิลล่าแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัดครับ เลยอยู่อันดับ เก้า ครับ ส่วนเราไปดูสถิติที่เคยพบกันมาของทั้งสองทีมก่อนนะครับ อาจารย์ Kendo ดูแล้วอาร์เซนอลดูจะทำได้ดีกว่าตลอดเลยนะครับ ยามที่เจอกับแอสตันวิลล่า ดูแล้วไม่เป็นรองครับวันนี้ ส่วนเลทที่เปิดมาให้อาร์เซนอลเป็นต่อครั้งแรกเลยนะครับ หนึ่งลูกครับ ลบน้ำตอนไหลตอนหลังไหลมาเหลือครึ่งควบลูกลบน้ำนะครับ อาจารย์ Kendo ดูว่าน่าจะเป็นการไหลหลอกนะครับ บอลแบบนี้ ตอนนี้ราคาเหลือครึ่งควบลูกนะครับ บวก เก้าเจ็ด ต่อเสียน้ำ เก้าหนึ่ง นะครับ อาจารย์ Kendo ดูว่าน่าจะเป็นการไหลหลอกนะครับ วัวเคยค้าม้าเคยขี่แบบนี้ ต่อไปดีกว่าครับ หนึ่งเม็ดน่าจะมีแน่นอนนะครับ อาจารย์ Kendo ใส่ไปแล้วนะครับ ใส่ตามอาจารย์ Kendo มาได้เลยนะครับ อาจารย์ Kendo เคนโดโคตี้ จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่เจ้าปืนใหญ่ครับวันนี้ หนึ่งเม็ดน่าจะยิงได้แน่นอน ยิ่งเป็นบอลวันอาทิตย์คู่ดึกแล้วด้วย ทีมต่อชอบเข้าครับ <laughs> ประจำ เข้าทางเลยแบบนี้ ต่อไปเป็นทีเด็ดกันดีกว่าครับ ใส่ตามอาจารย์เคนโดมาได้เลยนะครับ ส่วนก่อนจากกันในวันนี้ใครที่อยากได้ คู่บอลแบบ วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาที่ dokoty เจ็ดแปดเก้า ที่อาจารย์เคนโดแปะไว้ข้างๆแล้วนะครับ แอดกันเข้ามาถามมาคุยกันได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยาก ต้องการเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์เคนโด ก็แอดไลน์ไปที่ แอท วี ไอ พี บิท เจ็ดแปดเก้า มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ บอกว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาครับ รับโบนัสพิเศษไปเลยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แอดกันเข้ามาเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้คิวทองมามองบอล ผมอาจารย์เคนโด เคนโดคตี้ จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติด้วยนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับ วันนี้ สวัสดีครับ